ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS ซี-นุนิว วันนี้ภารกิจเช็คอินสวนสนุกกรุงเทพครับ
สวนสนุกกรุงเทพ
สวนสนุกเอ้าเราเซียนไม่ใช่เหรอมีคนให้ข้อมูลว่าเป็นคนที่ชอบเล่นเครื่องหวาดเสียวใครฮะ
เนี่ยนะเพราะประเทศไทยมีสวนสนุกสยาม
นี่เลยนี่เลยหนูเลย
โฮมครับ
ตีลังกาได้แบบ
ได้หมดเลยครับตีลังกาแล้วก็สวิงอย่างนี้เลยครับ
หมุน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 
ได้รถคันนี้ก็ทำได้หนู
มันไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาอันนี้เอาวิ่งให้มัน
เฮียอย่าเลย
เอาวิ่งให้มันตรง
ตรงๆดีกว่า
เราพับเราถูกทางใช่ไหมครับเราไม่ใช่ไปข้างหลังใช่ไหมครับ
เราอยู่รามคำแหง อะไรนะจ๊ะ สะพานสูง
สะพานสูงไม่เห็นสูงเลยครับ
สะพาน
เตี้ยนิดเดียวเองอะ
เนี่ยพี่เผือกชวนหนูคุยแล้วหนูก็ไม่ดูทางแล้วผมอยู่คนเดียว
ไม่ดูทางครับไม่ได้ดูเลยครับ
แหมมันรู้นะเขารู้
หรือว่าพี่เผือกแบบว่า
อุ้ยพี่เผือกชวนคุย
นะว่าแบบ
ชวนคุยอย่างเงี้ยแล้วก็เหลือตัดตัวช่วยอย่างเงี้ยนี่ผมกับเนี่ยสี่แยกเดิม
อ๋อ
เขาหลอกเราปะเนี่ย
โอ้ใช่แล้วล่ะเจ็บ
ผมว่าอยู่เคหะประมาณ
หรือว่าสูง 60เหรอ
40อะ
เฮ้ยทำไมรู้ละเอียดขนาดนั้น GPS ไม่ได้บอกอะไรใช่ไหมหมายถึงว่าตอนที่ดูนะ
ไม่ได้ดู
เกิดสังหรณ์แล้วมันอยู่ตรงซอย40จริงๆเนี่ยเราจะถูกสอบนะเราจะถูกสอบสวนนะ ลองจับดูว่าจะต้องเล่นเครื่องเล่นอะไร
อ่ะงั้นผมจับ
มีอันนึงต้องโดดบ่อน้ำอย่าโดนนะขอร้อง เพราะเดี๋ยวพี่ต้องโดดแทน
มีด้วยเหรอฮะ